สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุปูโซนของผมพอกับผมว่าอำ พงศธร พันหล้อก็มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูทอดๆเด้อพี่น้อง ทอดเนื้อทอดไข่แล้วก็อัน นกหน่อยไก่หน่อยลูก มา นี่พี่น้องแนวแซ่บ แจ่วแมงดาพี่น้อง อื้อ วางลงใส่นี่ซะก่อนเนี่ย จำบิจำบิพี่น้องเอ้ย มามามา ผู้ใดว่าลมหนาวหนีจากเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นความจริงเด้อ หนาวกลับคืนมาอีกแล้ว มา เสียดายเด้ อืม หอมแมงดาแห้ง ให้เขาตอดไข่นี่โอ้ยคัก อืม อื้อหือ ถ้ามันกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่โอ้ยคัก เอาน้ำรองคอก่อน <laughs> มา ให้มันข้าวเจ้ามันฮ้อนแล้ว ตักโปะคุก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  ทอดไข่โอ้ครับ ขาดแต่ผักพี่น้องมื้อนี้ มันสวย มันสวยแล้ว ค่อยคั่นไปหา อืม อืมหิน หินลงสีความไงหนึ่ง เพราะว่าข้อยทอดมันคือหยาบหมู สิ้น โอ้ย แซ่บแม่งไข่ มันหยำไง บ่หมด แต่ก็แซ่บ <coughs> โอ้ย <coughs> ได้การพี่น้อง แน่นจอดก่อนเพื่อเอาผมเอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมบ่าวพงษ์ต้นปล่อยคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ผมสวัสดีครับ แซ่บๆเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง